สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องรายการปรับปรุงต่อนะคะ เป็นเรื่องที่สามนะคะ เรื่องที่สามที่เราจะเรียนกันนักเรียนเปิดหนังสือหน้า หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะ เรื่องที่สามนะคะ เรื่องค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า แล้วเราเรามารู้จักความหมายของค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าก่อนนะคะ ว่าหมายถึงอะไร ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าหมายถึงนะคะ หมายถึงค่าใช้จ่ายที่กิจการได้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายที่กิจการได้จ่ายไปแล้วนะคะ คำว่าได้จ่ายไปแล้วนี่หมายความว่าได้จ่ายไปแล้วในงวดบัญชีปัจจุบันนะคะ และมีส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายของงวดบัญชีถัดไป ซึ่งกิจการยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้ใช้บริการนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้เราจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ครูสรุปให้ฟังนะคะ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเนี่ยมันหมายถึงค่าใช้จ่ายที่กิจการได้จ่ายเงินไปแล้วในงวดบัญชีปัจจุบัน สมมุติงวดบัญชีปัจจุบันของเราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ เป็นงวดบัญชีปัจจุบัน งวดบัญชีปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาปี หกสาม ใช่ไหมคะ มีค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่เราได้จ่ายเงินไปแล้วภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาปี หกสาม แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้บริการมัน ค่าใช้จ่ายตัวนี้เราจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างโจทย์ตัวอย่างนะคะ ดูโจทย์ตัวอย่างหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ นักเรียนดูเปิดโจทย์ตัวอย่างหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เขาบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิจการได้จ่ายค่าเช่าอาคารไป สองหมื่นสี่พัน บาท สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับระยะเวลา หก เดือนนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับระยะเวลา หก เดือนนะคะ แสดงว่าวันที่หนึ่งกันยายนปี สี่เจ็ด เนี่ย ซึ่งเป็นงวดบัญชีของปี สี่เจ็ด เราจ่ายเงินไป สองหมื่นสี่พัน เป็นค่าเช่าอาคาร แต่ค่าเช่าอาคารตัวนี้มันเราจะเช่าเขาหกเดือน แต่เขาให้เราจ่ายเงินล่วงหน้านะคะ เราจะเช่าเขาหกเดือน แสดงว่า สองหมื่นสี่พัน บาทนี้เป็นค่าเช่าสำหรับระยะเวลาหกเดือน ทีนี้ค่าเช่าสำหรับระยะเวลาหกเดือนเนี่ย มันก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เราจ่ายค่าเช่าคือวันที่หนึ่งกันยายนปี สี่เจ็ด แล้วนักเรียนก็นับไปหกเดือน มันจะไปสิ้นสุดวันที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี สี่แปด แสดงว่า สองหมื่นสี่พัน บาทที่เราจ่ายไปเนี่ย มันจะเป็นค่าเช่าของปี สี่เจ็ด กับปี สี่แปด แสดงว่าเป็นค่าเช่าของสองปี เราก็ลองมาหาดู มาคำนวณลองคิดดูนะคะ เป็นค่าเช่าของปี สี่เจ็ด เนี่ย คือเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาปี สี่สิบเจ็ด รวมแล้ว สี่ เดือน อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของปี สี่สิบเจ็ด แล้วของปี สี่สิบแปด จะเริ่ม หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สี่สิบแปด อีก สอง เดือน แสดงว่าระยะเวลา หก เดือนของเงิน สองหมื่นสี่พัน นี้ เป็นค่าใช้จ่ายของปี สี่สิบเจ็ด ซะ สี่ เดือนนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายของปี สี่สิบเจ็ด ซะ สี่ เดือน และเป็นของปี สี่สิบแปด ซะ สอง เดือน เราลองมาคำนวณดูตรงท้ายหน้าเขาคำนวณให้ดูนะคะ การคำนวณค่าเช่าอาคารตัวนี้เป็นของปี สี่สิบเจ็ด เมื่อกี้กี่เดือนนะ เป็นของปี สี่สิบเจ็ด สี่ เดือน เป็นของปี สี่สิบแปด สอง เดือนนะคะ ของปี สี่สิบเจ็ด ก็เราจะเอา สองหมื่นสี่พัน เราจ่ายไป สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหม สองหมื่นสี่พัน เป็นของ หก เดือน สองหมื่นสี่พัน คูณ สี่ แล้วหารด้วย หก ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนี้เป็นของปี สี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนของปี สี่สิบแปด ของปี สี่สิบแปด ก็เอา สองหมื่นสี่พัน คูณ สอง หารด้วย หก คูณ สอง นี่คือเป็นของปีนี้ สอง เดือนใช่ไหมคะ ก็คูณ สอง แล้วหารด้วย หก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ แปดพัน นะคะ แปดพัน บาท แปดพัน บาทนี้เป็นค่าเช่าของปี สี่สิบแปด นะคะ นะคะ ของ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเนี้ย มันจะเป็นค่าใช้จ่ายของปี สี่สิบเจ็ด เราจะเรียกมันว่าค่าเช่าอาคาร จะเรียกว่าค่าเช่าอาคาร ส่วน แปดพัน บาทนี้เป็นค่าใช้จ่ายของปีหน้าคือปี สี่สิบแปด เราจะเรียกว่าค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า อันนี้เราคำนวณเงินนะ แสดงว่าเงินที่เราจ่ายไป สองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายของ สอง ปีนะคะ นะคะ ของทั้ง สอง ปีคือค่าใช้จ่ายของปี สี่สิบเจ็ด และปี สี่สิบแปด เป็นค่าใช้จ่ายของงวดบัญชีปัจจุบันเนี่ย เราจะเรียกว่าค่าเช่าอาคาร แต่ถ้าเป็นของปีหน้าเราจะเรียกว่าค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้านะคะ ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าก็คือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า คือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายในปีปัจจุบันคือปี สี่สิบเจ็ด แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายของปี สี่สิบแปด เราจะเรียกมันว่าค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้านะคะ ทีนี้นักเรียนกลับมาดูตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้กิจการเนี่ยเขาได้จ่ายเงินไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย สองหมื่นสี่พัน ได้จ่ายไปทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน นะคะ ทีนี้มาดูว่าเขาบอกว่าณวันจ่ายเงิน ดูโจทย์ตรงนี้นะคะ ณวันจ่ายเงิน กิจการสามารถบันทึกบัญชีได้ สอง กรณี หมายถึงวันที่จ่ายเงินคือวันที่หนึ่งกันยายังไม่ปรับปรุงนะคะ วันที่หนึ่งกันยาเนี่ยกิจการสามารถบันทึกบัญชีได้ สอง วิธี นักเรียนมาดูกรณีที่หนึ่งได้ สอง กรณีนะคะ มาดูกรณีที่หนึ่ง ณวันจ่ายเงิน กิจการบันทึก กิจการบันทึกไว้ในบัญชีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง ณวันจ่ายเงิน กิจการบันทึกไว้ที่บัญชีค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ อ่านักเรียนมาดูวิธีบันทึกบัญชี ณวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ณวันที่หนึ่งกันยายนนะคะหนึ่งกันยายนอยู่นี่นะคะ กรณีที่หนึ่งก่อนนะ บันทึกไว้ที่บัญชีค่าใช้จ่าย คือบันทึกไว้ที่หมวดที่ห้านะคะ เขาก็จะเดบิตค่าเช่าอาคารเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน แล้วเครดิตเงินสดเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน บัญชีค่าเช่าอาคารเป็นบัญชีหมวดที่ห้านะ หมวดที่ห้าคือค่าใช้จ่าย สองหมื่นสี่พัน เดบิตค่าเช่าอาคารเครดิตเงินสด สองหมื่นสี่พัน อันนี้กรณีที่หนึ่งบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายคือตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้คือบัญชีค่าใช้จ่าย สองหมื่นสี่พัน กับอีกกรณีหนึ่งกรณีที่สอง กรณีที่สองวันที่หนึ่งกันยายนเหมือนกันนะคะ เขาเดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้านะคะ เดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า สองหมื่นสี่พัน แล้วเครดิตเงินสดเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน อันนี้เดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า อันนี้บัญชีหมวดที่หนึ่ง เราเรียกว่าบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทั้งสองวิธีจะเดบิตไม่เหมือนกัน วิธีที่หนึ่งจะเดบิตค่าเช่าอาคาร อันนี้คือบัญชีหมวดที่ห้า วิธีที่สองจะเดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า อันนี้คือหมวดที่หนึ่ง การลงบัญชีไว้ในวันที่หนึ่งกันยายนทั้งสองวิธีเนี่ยเป็นการลงบัญชีที่ยังไม่ถูกต้องนะคะ ทั้งสองวิธีเลยลงยังไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเขาจะเขาจะเพราะว่ายอด สองหมื่นสี่พัน เนี่ย ถ้านักเรียนดูวิธีที่หนึ่ง สองหมื่นสี่พัน เนี่ย เดบิตไปที่ค่าเช่าอาคาร สองหมื่นสี่พัน ความจริงค่าเช่าอาคารที่เราคิดดูอะ ที่เราคิดเมื่อกี้เนี่ย ค่าเช่าอาคารจะมีแค่ หมื่นหกพัน ใช่ไหมคะ จะมีแค่ หมื่นหกพัน เท่านั้น แต่เขาลงไว้ สองหมื่นสี่พัน เขามันก็ลงยังไม่ถูกนะคะ หรือวิธีที่สอง เขาเดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า สองหมื่นสี่พัน ก็ไม่ถูกเหมือนกัน ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าจริงๆที่เราคิดเมื่อกี้นี้มันก็จะมีเท่ากับ แปดพัน แสดงว่าการลงบัญชีไว้ในวันที่หนึ่งกันยายนนั้น เขาไม่แยกบัญชี เขาลงรวมไว้ก่อนนะคะ เพราะความจริงแล้วถ้าลงถูกนะคะ ถ้าลงถูกนะคะ คุณจะลงให้ดูนะคะ วันที่หนึ่งกันยายน ถ้าลงถูกต้องตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนะคะ เราจะเดบิตค่าเช่าอาคารนะคะ เราจะเดบิตค่าเช่าอาคาร หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็เดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า ล่วงหน้า แปดพัน นะคะ แล้วก็เครดิตเงินสด สองหมื่นสี่พัน อันนี้นะคะ ถ้าลงถูกนะวันที่หนึ่งกันยายนปีสี่เจ็ด ถ้าลงถูกต้องจะลงแบบนี้ แต่ว่า ในทางบัญชีเขายังไม่นิยมยังไม่นิยมที่จะลง เขายังไม่นิยมที่จะลงแบบนี้ เขาจะลงรวมกันไว้ก่อน วิธีใดวิธีหนึ่ง อาจจะลงไว้ที่ค่าเช่าทั้ง สองหมื่นสี่พัน และลงไว้ที่ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าทั้ง สองหมื่นสี่พัน ไม่นิยม ลงตามที่ครูลงให้ดูแบบนี้ที่ว่าถ้าลงแบบนี้ตั้งแต่แรกนะถูก เขาลงไว้แบบนี้วันที่หนึ่งกันยายนเพื่อให้เรามาปรับปรุงรายการให้ถูกต้องในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ อันนี้วันที่หนึ่งกันยาคือวันที่จ่ายเงินนะคะ อันนี้ลงไว้ที่ค่าเช่าอาคาร กรณีที่สองลงไว้ที่ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า นะคะ ทีนี้มาดูวันที่เราปรับปรุงรายการ สาระสำคัญคือเราต้องปรับปรุงรายการให้เป็นนะคะ การปรับปรุงรายการนะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสี่เจ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสี่เจ็ด แสดงว่าที่เราลงไว้ที่ค่าเช่าอาคาร สองหมื่นสี่พัน ตรงนี้มันไม่ถูกต้อง เราต้องแก้ไขบัญชี รายการปรับปรุงคือการแก้ไขบัญชีให้ถูกต้อง ซึ่งจะทำในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ อันนักเรียนมาดูวิธีคิดว่าเราจะปรับปรุงอย่างไรนะคะ ค่าเช่าอาคารตัวนี้เป็นบัญชีหมวดที่ห้า ความจริงค่าเช่าอาคารแล้วยอดที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องมีเท่ากับ หมื่นหกพัน ยอดที่ถูกต้องเนี่ยมันมีเท่ากับ หมื่นหกพัน แต่เราลงไว้ สองหมื่นสี่พัน แสดงว่าเราลงไว้เกิน เราลงไว้เกิน นะคะ เราลงไว้เกินอยู่ เกินอยู่เท่าไหร่รู้ไหม เราลงไว้เกินอยู่ แปดพัน บาทนะคะ เราลงไว้เกินอยู่ แปดพัน บาท แสดงว่าค่าเช่าอาคารบัญชีนี้ผิด เราต้องมาแก้ไข ในวันที่สามสิบเอ็ดธันวา วันที่หนึ่งกันยาเราเดบิตค่าเช่าอาคารไว้ สองหมื่นสี่พัน แต่ที่ถูกต้องแล้วมันคือ หมื่นหกพัน เราต้องเอามันออกนะคะ เอามันออกก็คือรายการปรับปรุงเราจะเครดิต เราดูตัวนี้ก่อนนะคะ เราเดบิตค่าเช่าอาคารไว้ เวลาปรับปรุงรายการวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ให้นักเรียนเครดิตบัญชีเดิมนะคะ บัญชีค่าเช่าอาคารนะคะ เครดิตค่าเช่าอาคารออกเท่ากับ แปดพัน ออกเอาเอาเครดิตออก แปดพัน นะคะ เดิมมี สองหมื่นสี่พัน เอาออกสัก แปดพัน การเอาออกก็คือการทำรายการบัญชีตรงกันข้าม เราเครดิตออก แปดพัน นะคะ เครดิตออก แปดพัน แล้วไปเดบิตบัญชีค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าเท่ากับ แปดพัน แบบนี้ อันนี้คือรายการปรับปรุงณวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม คือ จะเดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า แล้วเครดิตค่าเช่าอาคาร แปดพัน บาทนะคะ วิธีคิดคิดยังไงเมื่อกี้นี้ ให้ไปดูวันที่ลงไว้ วันที่ลงไว้หนึ่งกันยาเราลงไว้ที่บัญชีค่าเช่าอาคารใช่ไหมคะเราลงไว้ที่บัญชีค่าเช่าอาคาร สองหมื่นสี่พัน ค่าเช่าอาคาร สองหมื่นสี่พัน ตรงนี้มันยอดมันผิดเข้าใจไหมคะค่าเช่าอาคารจริงๆต้องมี หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพัน มาจากไหนคะเมื่อกี้นี้คำนวณไว้ว่าค่าเช่าอาคารตรงนี้ค่าเช่าอาคารต้องมี หนึ่งหมื่นหกพัน ใช่ไหมคะทีนี้เราลงบัญชีไว้ สองหมื่นสี่พัน นะคะเราต้องการให้มันเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน แสดงว่ามันเกินอยู่ แปดพัน คิดอย่างนี้นะคะมันเกินอยู่ แปดพัน ส่วนที่เกินอยู่ก็คือค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้านั่นแหละมันมารวมอยู่ใช่ไหมคะมันเกินอยู่ แปดพัน เวลาปรับปรุงให้นักเรียนเครดิตออกเนี่ยเดบิตอยู่ให้เครดิตออกเครดิตค่าเช่าอาคารเท่ากับ แปดพัน แล้วไปเดบิตบัญชีใหม่เกิดขึ้นใหม่ในวันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม เดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าแล้วเขียนคำอธิบายรายการว่าปรับปรุงค่าเช่าอาคาร นะคะเป็นค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าสองเดือนนะคะเราแบ่ง นะคะเราแบ่งค่าเช่าอาคารมาอยู่ที่ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าซะสองเดือนคือ แปดพัน อันนี้วิธีที่หนึ่งคือการบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่าย บันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายคือบันทึกไว้ ที่บัญชีค่าเช่าอาคาร เราจะปรับปรุงรายการนะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาได้เราจะต้องไปขึ้นไปดูวันที่จ่ายเงินคือวันที่หนึ่งกันยายนว่าเราลงบัญชีไว้อย่างไรเราลงบัญชีไว้เดบิตค่าเช่าอาคาร สองหมื่นสี่พัน แล้วเราก็มาปรับปรุงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมอันนี้คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งคือบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่าย มาดูกรณีที่สองบ้างนักเรียน กรณีที่สอง วันจ่ายเงินคือวันที่หนึ่งกันยายนนะคะวันจ่ายเงินคือวันที่หนึ่งกันยายนเราเดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าไว้ สองหมื่นสี่พัน ค่าเช่าจ่ายค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า สองหมื่นสี่พัน ตัวนี้มันยอดมันยังไม่ถูกต้องนะคะค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าจริงๆแล้วต้องมีแค่ แปดพัน จริงๆแล้วบัญชีนี้ต้องมีแค่ แปดพัน เท่านั้นมันถึงจะถูก แปดพัน ถึงจะถูกแต่เราลงไว้ สองหมื่นสี่พัน แสดงว่ามันเกินอยู่ มันเกินอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะมันเกินอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน เดี๋ยวเราต้องเอามันออก หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะเดี๋ยวเราต้องเอามันออกอันนี้คือวันที่หนึ่งกันยายนนะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเราจะแก้บัญชีที่เราลงไว้เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน ที่เราลงไว้ว่าค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า สองหมื่นสี่พัน เนี่ยนะมันไม่ใช่นะความจริงค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้ามันต้องมีแค่ แปดพัน เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันเกินอยู่ หมื่นหกพัน หมื่นหกพัน ที่เกินอยู่เนี่ยมันคือค่าเช่าอาคารเข้าใจไหมคะ นักเรียนต้องเอาส่วนนี้ออก เพราะฉะนั้นนักเรียนดูตรงนี้เราเดบิตคิดง่ายๆนะคะ เราเดบิตบัญชีนี้ให้เราเครดิตมันออกก่อนค่ะเนี่ยเครดิตนะคะ เครดิตบัญชีเดียวกันก่อน มันจะได้จำง่ายเข้าใจไหมคะ นี่เดบิตอยู่ให้ทำอะไรคะ เครดิตออกในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เครดิตนี่ชื่อเดิมนะคะ ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า เอาค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า เอาออก หมื่นหกพัน เอาส่วนที่เกินออก หมื่นหกพัน นะคะ หมื่นหกพัน แล้วไปเดบิตชื่อบัญชีใหม่ เพราะ หมื่นหกพัน เนี้ยมันเป็นค่าเช่าอาคารนะคะ ไปเดบิตค่าเช่าอาคารเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ อันนี้วิธีการปรับปรุงกรณีที่สอง ที่บันทึกไว้ที่ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า ซึ่งเราเรียกว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ ก็บันทึก อันนี้คือรายการปรับปรุง แล้วเขียนคำอธิบายรายการว่า ปรับปรุงค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าเป็นค่าเช่าอาคาร สี่ เดือนนะคะ อันนี้นักเรียนจะเห็นว่าการปรับปรุงรายการทั้งสองวิธีมันจะไม่เหมือนกัน โจทย์เดียวกันนะคะ โจทย์เดียวกันคือโจทย์วันที่หนึ่งกันยายนนะคะ การปรับปรุงรายการจะไม่เหมือนกัน การปรับปรุงรายการเหตุผลที่ทำไมมันไม่เหมือนกันนั้น มันขึ้นอยู่กับวันที่เราบันทึกบัญชี ว่าเราบันทึกไว้ที่ค่าเช่าอาคาร หรือเราบันทึกไว้ที่ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้านะคะ เมื่อเราปรับปรุงรายการในส่วนวันทั่วไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผ่านรายการมาบัญชีแยกประเภทนะคะ เอาวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะ กรณีที่หนึ่งก่อนนะคะ นักเรียน เราก็ผ่านรายการมาบัญชีแยกประเภท บัญชีแยกประเภท ก็ครูจะเขาผ่านให้ดูสองวันนะ หนึ่งกันยา เอาหนึ่งกันยากับ เอากรณีที่หนึ่ง กรณีแรกก่อนนะคะ หนึ่งกันยากับ สามสิบเอ็ดธันวานะคะ อันแรกเดบิตค่าเช่าอาคาร ก็ไปเดบิตค่าเช่าอาคาร สองหมื่นสี่พัน เห็นไหมคะ นะคะ เดบิตค่าเช่าอาคาร แล้วก็เครดิตเงินสด ก็ไปเครดิตเงินสด วันที่หนึ่งกันยานะคะ มีสองวันนะคะ หนึ่งกันยาเนี่ยนะคะ หนึ่งกันยาอยู่นี่ หนึ่งกันยาจะเกี่ยวข้องกับบัญชีค่าเช่ากับบัญชีเงินสด ต่อไป สามสิบเอ็ดธันวา สามสิบเอ็ดธันวาเขาก็จะปรับปรุงโดยเดบิตค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า แปดพัน แล้วเครดิตค่าเช่าเท่ากับ แปดพัน ก็จะมีบัญชีประเภทที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยกัน สามบัญชีคือเงินสด ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า แล้วก็ค่าเช่าอาคารนะคะ ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้า แล้วก็ค่าเช่าอาคาร นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เราปรับปรุงรายการเสร็จแล้ว ค่าเช่าอาคารเนี่ย มาเราจะมียอดเท่ากับ แปดพัน นะคะ ส่วนค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงโทษนะคะ ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าจะมียอดเท่ากับ แปดพัน แล้วค่าเช่าอาคารก็จะมียอดเท่ากับ หมื่นหกพัน ถูกต้องตามที่เราคำนวณไว้ท้ายหน้านะคะ ท้ายหน้าที่คำนวณไว้ท้ายหน้าว่าค่าเช่าอาคารนะ ที่ถูกต้องต้องมียอด หมื่นหกพัน แล้วจ่ายล่วงหน้าต้องมี แปดพัน หลังจากเราทำบัญชีแยกประเภทแล้วยอดมันก็จะถูกเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า แปดพัน แล้วก็ค่าเช่าอาคารเท่ากับ หมื่นหกพัน นักเรียนจะสังเกตเห็นคิดว่า วันแรกที่เขาลงบัญชีไว้เนี่ยคือวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเขาลงบัญชีไว้มันไม่ถูกต้องเนี่ยที่เดบิตค่าเช่าอาคารเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เราจะต้องมาปรับปรุงรายการมาแยกเงินเนี่ยสรุปว่าเรามาแยกเงินนะนักเรียน คือ สองหมื่นสี่พัน อ่ะวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยเรารวมไว้ที่บัญชีเดียวคือบัญชีค่าเช่าอาคาร แต่พอถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยเรามาแบ่งเงิน สองหมื่นสี่พัน เนี่ยที่เคยอยู่ที่บัญชีค่าเช่าอาคารเนี่ยมาไว้ที่บัญชีอะไรคะ ค่ามาแบ่งไว้อีกบัญชีหนึ่งคือบัญชีค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้านะคะ อันนี้ก็คือเมื่อกี้ผ่านรายการบัญชีแยกประเภทให้ดูกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองก็เหมือนกันนะคะนักเรียนเขาก็จะผ่านให้ดูในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองก็ผ่านให้ดู นะคะ มันก็จะมีบัญชีค่าเงินสด ค่าเช่าอาคารจ่ายล่วงหน้าผ่านเสร็จแล้วมันก็จะมียอด แปดพัน แล้วค่าเช่าอาคารก็จะมียอดเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเนี่ยนักเรียน มันจะ ยากสักนิดนึง แต่นักเรียนค่อยๆศึกษาดูนะคะ ครั้งแรกในการทำ ครั้งแรกในการทำอาจจะสับสนก็ค่อยๆดูคลิปครูนะคะ คลิปวิดีโอที่ครูสอน แล้วก็ค่อยลองทดลองทำดูนะคะ อันนี้คือการปรับปรุงค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าค่ะ